สวัสดีครับ นี่คือรายการ Wood Story กับการพูดคุยหน้าจอกับเรื่องราวของโตมากับบอดี้สแลมครับ และทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวของโตมากับกับวง บอดี้สแลม ครับที่เราคุ้นเคยและมีเพลงฮิตมากมายให้เราได้รับชมรับฟังกันนะครับสำหรับคลิปรายการในคลิปนี้ครับก็ฝากกดถูกใจกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในช่องของเราครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ